ซุปเปอร์สตาร์ ONE สวมบทกูรูวิเคราะห์ซุปเปอร์เล็กทาเครุครับ ใครคือที่สุดของคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทครับ ข่าวจากหน้าเว็บไซต์ของ ONE Championship โดยคุณเพชรเชนโกครับ คลิปนี้รวบรวมบทสัมภาษณ์ของ 8 นักกีฬาระดับโลกของ ONE นะครับ ขอวางนวมสวมบทกูรู รวมวิเคราะห์การแข่งขันไฟต์หยุดโลกระหว่างซุปเปอร์เล็กกับทาเครุ สุดท้ายเข็มขัดแชมป์โลกจะกลับไปสู่แดนสยาม หรือว่าเปลี่ยนไปอยู่ที่ถิ่นซามูไรลองฟังบทวิเคราะห์ของนักชกเหล่านี้กันดูครับ เริ่มกันที่รถถังจิตรเมืองนนท์นะครับแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน 135 ปอนด์คู่ปรับของซุปเปอร์เล็กนี่แหละครับรถถังบอกว่าสำหรับคู่นี้ผมมองว่าซุปเปอร์เล็กเสียเปรียบในด้านความเร็ว และความคุ้นชินในกติกาคิกบ็อกซิ่งแต่จะได้เปรียบในเรื่องของความทนทานและลูกหนัก แต่สิ่งสำคัญคือซุปเปอร์เล็กจะประมาททาเครุไม่ได้เด็ดขาดครับเพราะเขาออกหมัดได้เร็วและหนัก ในทางกลับกันครับทาเครุก็จะประมาทลูกเตะก้านคอหรือเข่าลอยของซุปเปอร์เล็กไม่ได้เช่นกัน คู่นี้ส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาส 50-50 ที่จะไม่ครบยก ขึ้นอยู่กับว่าใครจะพลาดก่อน แต่ถ้าให้เลือกว่าอยากให้ใครชนะผมก็ต้องเชียร์เพื่อนร่วมชาติของผมอย่างซุปเปอร์เล็กแน่นอนครับ แล้วก็ต่อด้วยคนนี้ครับซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนักไม่เกิน 155 ปอนด์ครับซุปเปอร์บอลให้สัมภาษณ์บอกว่าสำหรับผมคู่นี้ถือเป็นคู่หยุดโลกครับ ด้านซุปเปอร์เล็กก็ประสบการณ์สูงเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของโลก ส่วนทาเครุก็โด่งดังมากในญี่ปุ่น และเคยมาซ้อมมวยอยู่ที่ค่ายของผม เลยทำให้ผมได้เห็นการฝึกซ้อมของเขาครับ จุดเด่นของซุปเปอร์เล็กคือแข้งขวาที่หนักหน่วงป้องกันได้ยาก และมีน้ำอดน้ำทนสูง ขณะที่ทาเครุก็มีสไตล์การชกแบบคิกบ็อกซิ่งโดยเฉพาะนะครับทั้งการออกหมัดเป็นชุด และลูกหลากหลายในเกม ส่วนตัวคิดว่าโอกาสชนะด้วยกันทั้งคู่นี่ถือว่า 50-50 นะครับ เกมก็ขึ้นอยู่กับว่าบนเวทีในวันนั้นใครจะมีสติมากกว่ากัน แล้วก็แก้เกมได้ดีกว่ากันนะครับผมคิดว่าไฟต์นี้จะเป็นเกมที่สนุก และเป็นไฟต์แห่งปีอีกคู่อย่างแน่นอนครับซุปเปอร์บอลไม่กล้าบอกนะครับว่าใครแพ้ใครชนะครับแล้วก็มีสแตมแฟร์เทคครับสแตมเนี่ยเป็นแชมป์โลก ONE MMA รุ่นอะตอมเวทน้ำหนักไม่เกิน 115 ปอนด์นะครับอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทด้วยสแตมบอกสั้นๆเลยนะครับบอกว่าคู่นี้หนูมองว่าทาเครุมีความเร็วเหนือกว่า แต่ถ้าซุปเปอร์เล็กชิงเตะหรือออกหมัดได้ดีกว่าก็สามารถเอาชนะได้ ยังไงคนไทยก็ต้องเชียร์คนไทยด้วยกันอยู่แล้วนำแชมป์กลับบ้านให้ได้นะซุปเปอร์เล็กนะครับก็แน่นอนครับอวยซุปเปอร์เล็กครับคิดว่าซุปเปอร์เล็กน่าจะผ่านได้ครับมีเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโลงต้มนะครับแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาลน้ำหนักไม่เกิน 115 ปอนด์เพชรจีจ้าบอกว่าคู่นี้หนูขอเลือกซุปเปอร์เล็กอะเพราะว่าหนูชอบสไตล์การชกการต่อสู้ของพี่เขาครบเครื่องนะครับแล้วก็ยังมีประสบการณ์การต่อสู้ที่มากกว่า ส่วนทาเครุเองก็เป็นนักสู้ที่ออกอาวุธได้เร็ว แต่เรื่องความหนักยังเป็นรองซุปเปอร์เล็ก ถ้าถามว่าเกมจะจบลงแบบไม่ครบยกหรือเปล่า อันนี้หนูไม่สามารถบอกได้ เพราะต้องขึ้นอยู่กับว่าจะมีใครพลาดโดนก่อน หนูมั่นใจครับ รูปเกมจะต้องออกมาสนุกแน่นอน นี่คือบทสัมภาษณ์ของเพชรจีจ้าครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของสุดหล่อแฮกเกอร์ตี้นะครับแชมป์โลก ONE มวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกิน 145 ปอนด์ครับแฮกเกอร์ตี้บอกว่าไฟต์นี้จะต้องออกมาสนุกครับผมเฝ้ารอการเปิดตัวของทาเครุมาสักพักแล้ว เขาคือหนึ่งในนักคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดในโลก ผมว่าผลการแข่งขันนะขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายไหนเตรียมตัวมาดีกว่า เพราะซูเปอร์เล็กเคยซ้อมมาเพื่อเจอกับอีเลียสนะครับคู่ชกเดิมที่ถอนตัวไป และเขาตอบรับโอกาสป้องกันแชมป์กับทาเครุในเวลาสั้นคำถามคือเขาจะพร้อมสำหรับสไตล์การชกของทาเครุมากแค่ไหนและเขาเตรียมพร้อมจะซ้อมหนักมากแค่ไหนใครที่แข็งแกร่งกว่าก็มีโอกาสชนะส่วนตัวผมเชื่อว่าซุปเปอร์เล็กจะเป็นฝ่ายชนะไปได้ถ้าเขาสามารถใช้ลูกเตะเพื่อรักษาระยะห่างจากทาเครุได้ตลอดรอดฟังแต่ยังไงก็ต้องรอดูเกมกันอีกทีครับก็แฮกเกอร์ตี้ชอบมวยฝีมือนะครับก็เอาใจช่วยซุปเปอร์เล็กครับแล้วก็มีราชาคิกบ็อกซิ่งอีกหนึ่งคนนะครับให้ความเห็นนั่นก็คือชิงกิสอาราซอฟครับแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนักไม่เกิน 155 ปอนด์ชิงกิสบอกว่านี่คือหนึ่งในไฟต์ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดทาเครุคือนักชกคิกบ็อกซิ่งโดยสายเลือดเขามีจังหวะการออกอาวุธทั้งหมัดและเท้าได้ดีมากส่วนซุปเปอร์เล็กเขาคือนักมวยไทยตัวพ่อมีสไตล์การชกแบบมวยไทยขนาดแท้นี่คือการพบกันของนักชกคิกบ็อกซิ่งและนักมวยไทยที่เก่งที่สุดในรุ่นสำหรับผมไฟต์นี้มันสำคัญมากจริงๆครับถ้าถามว่าใครจะชนะผมตอบไม่ได้นะครับเพราะมัน 50-50 แต่ถ้าผมต้องเลือกผมจะมองไปที่ทาเครุและขอให้เขาโชคดีในไฟต์นี้ครับชิงกีก็บอกแล้วครับคิดว่าคนที่คุ้นชินในกติกาคิกบ็อกซิ่งมากกว่าคือทาเครุครับคนต่อมาคือแดเนียลวิลเลียมครับอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน 135 ปอนด์และก็รุ่นสตรอเวทน้ำหนักไม่เกิน 125 ปอนด์ครับแดเนียลบอกว่าคู่นี้พูดยากครับแต่ผมขอเลือกซุปเปอร์เล็กผมคิดว่าเขาเหนือกว่าทาเครุครับไฟต์นี้น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าซุปเปอร์เล็กเลือกวางแผนใช้ลูกถีบบ่อยๆเพื่อรักษาระยะห่างแล้วทาเครุจะรับมือยังไงเพราะทุกไฟต์ที่ผ่านมาเราจะเห็นทาเครุเป็นฝ่ายถีบนำร่องก่อนจะตามเข้าไประดมหมัดเสมอผมเชื่อว่าซุปเปอร์เล็กจะสามารถรักษาระยะห่างซึ่งทำให้ทาเครุยากที่จะโจมตีในสไตล์ที่ถนัดและจะเอาชนะคะแนนไปได้ด้วยลูกแทงเข่ากับลูกเตะหนักๆเป็นหลักครับความเห็นนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับเป็นเกมที่ซุปเปอร์เล็กต้องทำประมาณนี้ครับผมก็คิดว่าประมาณนี้เหมือนกันแล้วก็มีนักชกไทยอีกคนครับเสือแบ็คทอพาน49ครับนักกีฬา ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกิน145 ปอนด์ครับเสือแบ็คบอกว่าพี่ซุปเปอร์เล็กอาวุธหนักครบทุกลูกร่างกายพี่เขาแข็งแกร่งมากเวลาที่ผมได้ซ้อมกับพี่เขาผมก็ยังเอาพี่เขาไม่ลงเลยทั้งๆที่ผมมีกล้ามเนื้อและตัวใหญ่มากกว่านะครับผมไม่สงสัยเลยว่าทำไมพี่เขาถึงได้เป็นแชมป์โลกเพราะเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งมากจริงๆผมคิดว่าไฟต์นี้พี่ซุปเปอร์เล็กจะเป็นฝ่ายชนะน็อกได้เลยครับนี่เสือแบ็คได้เคยปล้ำกับซุปเปอร์เล็กมาแล้วบอกว่าอัดน็อกได้เลยครับและแฟนหมัดมวยล่ะครับคิดเห็นยังไงครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับทั้งหมดนี้คือความเห็นที่รวบรวมมาจากเว็บไซต์ของ ONE Championship นะครับทีมงาน ONE Championship นำโดยคุณเพชรเชนโก้ครับได้ลงบทความนี้เอาไว้ที่เว็บไซต์ของ ONE Championship เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับกดไลค์กดติดตามมีข่าวใหม่ๆมาฝากกันเป็นประจำครับห้ามพลาดเลยกดไลค์และกดติดตามมาไว้คลิปแบบนี้จะเด้งขึ้นมาบ่อยๆให้คุณได้เห็นครับ